กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุน้ำค่ะเรามาเริ่มรับชมรายการดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุผังสการะวันทานังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะแทนตัวชาวลัคนาราศีกรกฎ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะประจำเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567 อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่เนี่ยออกมาจำนวนทั้งสิ้น12ใบค่ะ โหพลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะไพ่ชุดนี้เป็นของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะความแม่นยำชัดเจนเนี่ยก็มีมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะความชัดเจนเนี่ยก็มีมากๆเลยทีเดียวมาเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะคะว่าไพ่ อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกเขาจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดูสิ ใบแรกสวยงามมาก ไพ่สวยหลายใบเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะตัวคุณเองเนี่ยนะเวลาบางครั้งเนี่ยเวลาใครเขาบอกคุณว่าดีนะคะคุณ A มาบอกคุณว่าดีอย่างนั้นอย่างโน้นคุณก็ไปตาม A บางครั้งคุณ B มาบอกว่า เรื่องนั้นดีอย่างนั้นอย่างนู้นคุณก็ไปตามคุณ B นะคะแต่ เดือนนี้คุณไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงมากนะคะ นี่แม่หมอดูจากไพ่ องค์พระแม่ธรณี ตัวชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีจิตใจที่หนักแน่นนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศนะตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ นะก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะ ได้องค์เทพพระขันธกุมาร องค์เทพพระขันธกุมารนะคะมาสื่อว่าชาวลัคนาราศีกรกฎสามารถบริหารจัดการดำเนินการในด้านการเงินได้อย่างดีเลยทีเดียวการเงินการทองไม่ขาดมือเป็นอันขาด นะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะตัวคุณเองมีโอกาสจับเงินล้านได้เงินล้านนะคะจับเงินหลักหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะจับเงิน10ล้านได้10ล้านจับเงิน100ล้านได้100ล้านจับเงินพันล้านได้พันล้านนะคะมาจากความรู้ความสามารถของตัวชาวลัคนาราศีกรกฎล้วนๆเลยทีเดียวค่ะ ไพ่สวยนะเนี่ยโอ้โห ต่อมานะคะพญาสุครีพพญาสุครีพบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎสามารถนะคะดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถของตัวคุณออกมาใช้ได้อย่างต่อเนื่องและเต็มที่ และตัวคุณเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายโอ้โหดวงดีมากๆชาวลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ บุคคลต่างๆในวงสังคมให้ความจริงจังจริงใจกับคุณและตัวคุณเองสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งความรักแบ่งความเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีกรกฎ ศัตรูไม่มี หากคุณมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะไม่ว่าจะเดินทางภายในประเทศไปเหนือร่องใต้หรือเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะไปรอบโลกเลยเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มี เห็นไหมคะในไพ่เนี่ยมีแสงฉับพลันรังสี ล้อมรอบอยู่ นะอยู่ที่องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตเห็นไหมคะ หมายความว่าดวงคุณเองเนี่ยปลอดภัยแคล้วคลาดจาก พยันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะนะเห็นไหมโอ้โห มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นนะคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงดีนะคะต่อมาค่ะองค์พระ แม่โพสพโอ้โห ช่วงนี้นะคะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีแล้วของชาวลัคนาราศีกรกฎ หากคุณมีไอเดียดีๆมีไอเดียเลิศๆนะคะหาสมุดสวยๆสักเล่มหนึ่งค่ะเขียนโครงการดีๆนะวาดโครงการดีๆเขียนเลยนะคะคือการเขียนเนี่ยก็คือการลงมือทำแล้วนะคะเขียนไปเลยตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยนะคะท่านผู้ชมโครงการเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีความสนจิตสนใจ มีความรักและต้องการที่สร้างเรื่องราวเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมคุณสรรสร้างขึ้นมาเลยนะคะ ดูแลในเรื่องนี้อย่างมีกรอบระยะเวลาเช่นภายใน2วัน2สัปดาห์3เดือนครึ่งปี1ปีนะคะดำเนินเรื่องราวเหล่านี้ให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมหรือบางท่านต้องการสร้างเป็นระยะยาว3ปีถึง5ปีก็สามารถนะคะดำเนินการไปตามความรักนะดึงความรู้ดึงความสามารถดึงศักยภาพของคุณเนี่ยออกมาแล้วสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะ หากตัวคุณนะคะต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูบาอาจารย์ค่ะในไพ่มีนะในดวงคุณเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่มีโค้ชมีครูมีครูบาอาจารย์คอยให้การผลักดันให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ หรือปัจจุบันนี้เนี่ยทางช่อง YouTube มีความรู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎเช่นช่องของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสียานแม่ปรินแก้ววัชรพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีครูชูรี่ครูฟ้านะคะครูฟ้าจะพูดถึงในด้านของพลังงานดึงดูดคุณแน็กศิวกรพูดในเรื่องของการพัฒนาตัวตนพูดในเรื่องของการพัฒนาการเงินนะคะหรือตัวคุณเองเนี่ย มีจิตใจเนี่ยไป ถูกจริตกับเรื่องใดๆเช่นหินสีมงคลของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาหรือตัวคุณเองถูกจริตเกี่ยวกับในด้านของการพยากรณ์ไพ่นะคะก็สามารถเข้าไปดูในช่องของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้หรือตัวคุณเองเนี่ยถูกจริตกับเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะโอ้โห108,000เรื่องในช่องทาง YouTube มีเยอะแยะมากมายค่ะท่านผู้ชมนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้หรือตัวคุณเองเนี่ยปรารถนาจะไปลงคอร์สเรียนนะคะกับ อาจารย์ท่านนั้นๆก็ได้นะและเมื่อสร้างสรรค์เรื่องนั้นจนเขาได้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมแล้วนะคะอย่าลืมนะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ แหมไพ่สวยนะเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูง 100% เลยค่ะ ต่อมานะคะพญาภารีจับปูทศกัณฐ์ไพ่เตือนมานะคะ หากก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยไปซ้ายก็อาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะคะไปขวาก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ไม่เป็นไร ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะพอดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีกรกฎพอดีเลยนะให้คุณเนี่ยตัด ความรู้สึกตัด สิ่งนี้ออกไปเลยตัดเรื่องราวในอดีตเนี่ยความล้มเหลวความไม่สำเร็จ หรือคำพูดที่เคยดับฝันคุณอาจจะมีใครบางคนนะฮะมาพูดดับฝันคุณมาพูดทำให้คุณเองเนี่ยไม่ยอมก้าวไปข้างหน้านี่นะคะให้คุณเนี่ยตัด สิ่งนี้ออกไปจากชีวิตของคุณเลยนะคะแล้วกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะมาตอกชีวิตของคุณได้นะไม่มีใครนำตะปูเนี่ยมาตอกชีวิตของคุณเอาไว้ให้อยู่อย่างนั้นได้ ตัวคุณเองเนี่ยมีพระเจ้านะคะอยู่ในตัวของคุณเองคุณมีพลังงานอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวของคุณเองนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎดึงพลังงานอันยิ่งใหญ่อันนั้นเนี่ยออกมาจากตัวคุณค่ะนะและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะในเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความสนจิตสนใจสร้างเขาขึ้นมาให้เกิดเป็นรูปธรรมนะคะอย่างมีระเบียบมีวินัยนะคะและต่อเนื่องด้วยความอดทนนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อมาค่ะกามเทพ องค์ไพ่กามเทพเนี่ยโอ้โหขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะในไพ่บอกเลยว่าความรักของคุณดีมากนะคะ หากคุณแต่งงานแล้วมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วมีคนพิเศษแล้วสามีภรรยาของคุณจริงจังจริงใจกับคุณและเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้นะคะมีความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยที่ดีต่อกัน มีความเข้าใจกัน เรียกว่าคู่สร้างคู่สมเลยทีเดียวรัก คู่ของคุณเยอะๆนะคะแสดงความรักกันในทุกๆวัน สำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎและสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนก็จริงจังจริงใจกับคุณสามารถที่จะนำความรู้ของเขานะคะมาช่วยพัฒนา โครงการกิจการต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎให้ไปถึงฝั่งฝันได้นะเรียกว่าพบหุ้นส่วนที่ดีย้อนกลับมาที่ไพ่ พระแม่โพธิ์ศพนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็บอกว่าลูกน้องบริวารนะคะก็น่ารักกับคุณบุตรธิดานะคะบุตรชายบุตรหญิงน่ารักกับคุณนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับท่านที่มีบุตรแล้วนะคะต่อมาคือ พระแม่คงคานะคะโอ้โหไพ่ใบนี้บอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีจิตใจที่เอิบอิ่มอิ่มเอมใจ มีความชุ่มชื่นหัวใจมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะมีจิตใจที่มีความสุขนะและเวลาชาวลัคนาราศีกรกฎมีความสุขเนี่ยความถี่ vibration ในร่างกายของคุณก็ทำงานดีมากเลยสามารถไปจับคู่กับพลังงานดีๆที่เขาลอยอยู่ในอากาศเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสำเร็จเป็นต้นนะคะและพลังงานสุขภาพดีด้วยเป็นต้นนะคะยังมีพลังงานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่เป็นพลังงานดีๆเลิศๆเนี่ยเขาลอยอยู่ในอากาศเพียงแต่ว่า เป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีจิตใจที่ดีมากนะคะและมีความเบิกบานใจมีความถี่มี vibration ที่ดีมากนะสามารถที่จะไปจับคู่กับพลังงานดีๆที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อสักครู่นี้ได้ง่ายนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎรักษาจิตรักษาใจของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุน้ำให้มีความสุขอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ไพ่สวยมากต่อมาค่ะ พระนางสุรัสวดีโอ้โหบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อยู่แล้วมีความสุข ยิ่งชาวลัคนาราศีกรกฎมีการจัดบ้านช่องห้องหอเนี่ยให้ถูกหลักฮวงจุ้ยยิ่งดีมากเลยทีเดียวนะคะ ตัวคุณเองสามารถเก็บข้าวของเนี่ยที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องหรืออาจจะนำไปบริจาคนำไปจำหน่ายจ่ายแจกได้ด้วยนะคะทำให้บ้านของคุณเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเงินทองเขาก็วิ่งเข้าบ้านด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะจัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยสำหรับท่านใดที่มีสถานประกอบการนะคะช่วงนี้เนี่ยแทบจะเป็นสถานประกอบการตัวอย่างในวงการเดียวกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โห ไพ่ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์นี่ก็มีความแม่นยำมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะกลับมาที่องค์พระศิวะอีกครั้งหนึ่งนะคะ องค์เทพพระศิวะเนี่ยเขาจะพูดว่าในด้านของธุรกิจการงานการเรียนนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะช่วงนี้ตัวคุณเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา จากครูบาอาจารย์อันเป็นที่รักของคุณนะคะโอ้ทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาของคุณบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะ หากว่าชาวลัคนาราศีกรกฎมีข้อสงสัยจะได้สามารถสอบถามได้ในทันทีอย่างนี้ค่ะโอ้โหดีเลิศมากและนำความรู้นำเรื่องราวดีๆเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนานะคะ ตัวชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะให้เกิดมีความเป็นประสิทธิภาพและประสิทธิผลเนี่ยที่ดีเยี่ยมยิ่งๆขึ้นไปค่ะนะต่อมานะคะ พญาครุฑอุ้มนางกากีค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีกรกฎ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะในช่วงนี้ทำแล้วมีผู้คนเนี่ยมีผู้ที่อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชา คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อันเป็นที่รักของคุณโค้ชครูบาอาจารย์นะคะที่เป็นที่รักของคุณเนี่ยเขาต่างให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณโหดีเยี่ยมมาก ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องราวต่างๆในเรื่องใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีกรกฎกำลังสรรสร้างและลงมือทำอยู่ นะ พระกฤษณะองค์เทพพระกฤษณะเนี่ยเป็นไพ่สรุปที่ดีมากนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะคะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้เนี่ยเป็นที่รักใคร่ของทุกๆท่านของทุกๆคนนะและตัวคุณเองก็สามารถที่จะสรรสร้างเรื่องราวดีๆนะคะและแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณและกับทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะรักษาคุณงามความดีอันนี้ไว้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎในเมื่อดวงดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะคุณจะต้องหมั่นฝึกการเจริญสติฝึกนั่งสมาธิอย่างเป็นประจำลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะมันปฏิบัติดีมันปฏิบัติชอบนะคะพูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุน้ำนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะอาจารย์เบย์ยิปซีคลายใจ ได้นำไพ่นะคะชุด Universe Guides Cards Universe Guides Cards นะคะของอาจารย์ชูรี่นะคะของครูชูรี่นะมา แบ่งปันให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีข้อแม้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยต้องตั้งจิตนิ่งๆนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะ จะหยิบไพ่ชุด Universe Guides Cards ของครูจูรี่ขึ้นมาหนึ่งใบนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุน้ำตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะทำใจนิ่งๆเลยค่ะนะมาค่ะ มารับชมนะคะว่า จักรวาลนะคะต้องการสื่อสารเรื่องใดนะคะและต้องการมาบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุน้ำค่ะ ได้ไพ่แล้วนะคะโอ้ ให้ท่านผู้ชมดูไพ่ก่อน Hold on to faith ยึดมั่นในศรัทธา ความกลัวคือการวางใจในสิ่งไม่ดี ศรัทธา คือการวางใจในสิ่งดี เมื่อคุณศรัทธา เมื่อนั้น โลกทั้งใบเป็นของคุณ โดยครูชูรี่ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจ ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวธาตุน้ำ ประจำเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567 จบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์ออสเตรียออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ฟินแลนด์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ